เวลาใช้นะคะเจ้าขาทรีทเมนต์น้ำนมข้าวของนางบี ตัวนี้อย่ากรุณาอย่านะคะ เอาทรีทเมนต์มาโปะ เริ่มต้นจากตรงนี้แล้วค่อยเอาปลายผมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ห้ามนะคะ คุณทำผิดวิธี คุณใช้ผิดวิธีนะคะ นางบีนะคะ แนะนำให้คุณนะคะ ให้คุณนะคะ ไปไปอหย่างก็เขาเอิ้นว่าอหย่างก็ไปต้อยมันขึ้นมานะคะ เออต้อยนั่นแหละนะคะ แล้วเอามาใส่ที่ปลายผม ใส่ที่ปลายผมค่ะ แล้วก็คลึงคลึงค่ะ ค่อยๆไล่ขึ้นมาค่ะ อย่าเอาไปใส่ที่หนังศีรษะโดยตรง เข้าใจบ่นะคะ ค่อยๆเอาจากปลายผมนะคะ นวดที่ปลายผมก่อน เริ่มต้นที่ปลายผมก่อน นวดนวดขึ้นมาแล้วก็ค่อยเอาครีมนวดที่มันอยู่ที่ปลายผมนะคะพระเจ้าค่ะ เอามาขึ้นคลึงคลึงบนหนังศีรษะแค่นี้พอนะคะ แค่นี้พอ ห้ามเอาไปใส่ที่ที่ตรงหัวโดยตรง เข้าใจบ่นะคะ อันนี้คือการใช้ทรีทเมนต์ที่ถูกต้องและถูกวิธีค่ะ